ทุ่มเทเต็มกำลังเพื่อให้ทุกคนได้ทำพิธีนี้แล้วโดยที่เราทุกคนสามารถ สามารถ ฝากดวงได้ในราคาหลักร้อยคือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าของมงคลได้ พิธีเจ็ดพิธีใหญ่ได้ ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วรหัสพิมพ์ฝากดวงนะครับคือรอบนี้คือที่สุดนะครับแต่ว่าบุตรแห่งเทพรุ่นหนึ่งเนี่ย เขาได้ของมงคลที่ limited มาก ใครเป็นรุ่นหนึ่งกดหนึ่งนะครับ ตั้งใจห้าแสนจบพอเวลาจริงได้ล้านจบแน่ๆรอบที่แล้วทุกคนรู้ไหมว่าชุดพิธีที่สี่ตันตะเทวะอ่าตันตะเทวี ตั้งเป้าไว้ที่สามแสนจบ แต่โมฮานอัปเดตล่าสุดนั่งนับกับท่านพราหมณ์เพราะตอนแรกตั้งท่านพราหมณ์ตั้งเป้าไว้สามร้อยหนึ่งใช่ไหมครับแต่รวมแล้วเป็นหกร้อยยี่สิบเอ็ดสรุป ตันตะเทวีรอบที่แล้วสวด
ต้องบอกว่าตอนนี้ชื่อของเอจักรพรรดิถูกพูดถึงเป็นอย่างมากคุณผู้ชมและต้องบอกว่าเพจต่างๆมีการโยงเรื่องราวว่าหมอผีหมอดูดวงคนต่อไปเนี่ยที่จะตามรอยหมอบีจะเป็นใครกันแน่ต้องบอกว่าตอนนี้มีหลากหลายชื่อมากๆบางชื่อเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าดังระดับประเทศก็มีส่วนบางชื่ออาจจะเคยเห็นในโลก TikTok อาจจะเห็นในโลกเนี่ยโซเชียลมาก่อนแต่ต้องบอกว่าชื่อของเอจักรพรรดิไม่ใช่เพิ่งปรากฏขึ้นคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วต้องบอกว่าเอจักรพรรดิครั้งหนึ่งเคยถูกปรากฏเนี่ยในหน้าสื่อก็คือเรื่องของการเนี่ยที่ให้มีคนหมอบกราบนั่นเองคุณผู้ชมทีนี้เราจะเริ่มประเด็นกันแบบนี้คุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปย้อนว่าจากพ่อค้าขายสบู่คนนี้เนี่ย ทำไมเอจักรพรรดิวันนี้ กลายมาเป็นอาจารย์กลายมาเป็นผู้วิเศษ พลังวิเศษเนี่ยไปร่ำเรียนจากไหนและวิธีปฏิบัติของเขาเนี่ยทำไมถึงมีคนเนี่ยเคารพศรัทธาคุณผู้ชมต้องบอกว่าเอจักรพรรดิจริงๆแล้วออกมาชี้แจงเนี่ยเมื่อสี่วันก่อนบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีการเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการรับบริจาคการให้หวยหรือว่าการใบ้หวยเนี่ยไม่เกี่ยวแต่ต้องบอกว่าพลังวิเศษที่เอจักรพรรดิมีเนี่ยคุณผู้ชมหรือว่าเอนีออน ต้องบอกว่าจริงๆแล้วหากว่าเอ้ยขมวดคลิปทั้งหมดที่ผมก็เข้าไปดูนะว่าเฮ้ยทำไมคนเนี่ยถึงเคารพศรัทธาเขา ต้องบอกว่าตัวเอจักรพรรดิหรือว่าอาจารย์เอเนี่ยที่ลูกศิษย์เขาเรียกกันเนี่ยคุณผู้ชมเขาเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นตัวกลาง เป็นตัวกลางอย่างเช่นเรื่องพลังที่เขามีเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เขาทำอยู่คือเขาเปรียบเสมือนตัวกลางฮะและเขาเนี่ยเหมือนมีการตั้งสำนักบริเวณบ้านซึ่งแน่นอนว่าเรื่องตอนนี้ที่ดังที่สุดเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการฝากดวงโดยมีการเอาดวงตัวเองเนี่ย ไปฝากไว้ในหลอดแก้วและอาจารย์เอเนี่ยก็จะมีการนำดวงเนี่ยที่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมีการนำมาฝาก เอาไปฝากต่อเนี่ยที่ประเทศอินเดียซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้คนก็งงว่าเฮ้ย ดวงตัวเองเนี่ยทำเอาไปฝากคนอื่นทำไมไม่เก็บไว้ดีหรือว่ารักษาไว้ดีและไปฝากประเทศอื่นเนี่ยไม่ได้เหมือนที่อาจารย์เบียร์พูดหรือไม่ทีนี้พลังวิเศษของต้องบอกว่าพลังที่เขามีหรือว่าอาจจะเป็นตัวกลางอะไรเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง จากข้อมูลตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจากนักธุรกิจหรือว่าคนขายสบู่สู่อาจารย์สายมูเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าเส้นทางของเขา มีการเริ่มต้นเนี่ย ในช่วงโควิดคุณผู้ชมตอนนั้นเนี่ยทำธุรกิจแล้วมันสะดุด เขาเนี่ยกลับพบเส้นทางใหม่เข้าสู่โลกสายมูครับคุณผู้ชมมีการศึกษาการบูชาเทพอันนี้หลักๆนะคือการบูชาเทพการแก้กรรมการทำบุญจนกลายเป็นเอจักรพรรดิที่มีแฟนเพจเนี่ยกว่า หนึ่ง ล้าน หนึ่งจุดหก ล้านคนเนี่ยคอนเทนต์เนี่ยต้องบอกว่าหากใครเป็นสาย production ต้องบอกว่าคอนเทนต์ของเขาเนี่ย จัดเต็มมากๆคือคลิปเนี่ยลงทุนสุดๆในการทำคลิปและมีการเนี่ยผสมผสานเรื่องความเชื่อและพลังใจจนผู้คนเนี่ยศรัทธาก่อนในเวลาต่อมามีการก่อตั้งนะฮะจักรพรรดิเทวาลัยตรงนี้เนี่ยก่อตั้งที่แถวประเวศกรุงเทพนะคุณผู้ชมซึ่งภายในอาสมเนี่ยหรือในเขตของเขาเนี่ยมีองค์พระพิฆเนศและปู่นาคาจักรพรรดิให้ผู้คนเนี่ยสักการะพร้อมทั้งสร้างของมงคลไม่ว่าจะเป็นปี่เสียให้ผู้คนศรัทธาได้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของวงการสายมูเลยก็ว่าได้ซึ่งต้องบอกว่าเขาก็มีการออกมายืนยันนะผู้ชมว่าไม่ใช่หมอผีไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันไม่รับเงินบริจาคทุกพิธีกรรมเนี่ยทำด้วยความศรัทธาและมีทนายเนี่ยคอยกำกับเรื่องกฎหมายทำให้ชื่อเสียงของเขาเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วไม่ใช่เพราะโชคชะตาเพียงเดียวแต่เพราะความจริงใจนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเอจักรพรรดิเนี่ยหากจะสรุปชีวิตของเขาต้องบอกว่าจากเด็กชาวนา สู่นักธุรกิจพันล้านก็คือการขายสบู่และก็เป็นครูเนี่ยหรือว่าอาจารย์สายมูผู้โด่งดังคุณผู้ชมแน่นอนว่า เขาเนี่ยเปรียบเสมือนตัวกลางคืออาจจะไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรแต่เขามีการพูดลักษณะการพูดเขาเนี่ยโน้มน้าวใจคนได้บอกว่าเฮ้ยทำบุญเนี่ยกับพ่อปู่แบบนี้จะดีนะทำแบบนี้แก้กรรมแบบนี้จะดีลองมาแก้กับอาจารย์เอาดวงมาฝากอะไรแบบนี้เปรียบเสมือนตัวกลางในการเนี่ยเชื่อมต่อกับเทพที่เขาเคารพนับถือศรัทธานั่นเองโดยมีของที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเทพที่เป็นผู้นำเนี่ยอยู่ในอาสมเขาก็อย่างที่ผมบอกก็คือพระพิฆเนศและก็ปู่นาคาเนี่ยจักรพรรดิทีนี้ผมมีคลิปคลิปหนึ่งนะคุณผู้ชมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยดูแล้วก็ตัดสินคอมเมนต์หน่อยว่าการพูดจาของคนที่ชื่อว่าเอจักรพรรดิเนี่ยการโน้มน้าวในการฝากดวงเนี่ยจะไปอินเดียต้องมีอย่างนี้ต้องได้คนเท่านี้และจะมีการฝากดวงเนี่ยคือเป็นครั้งที่สองด้วยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าคือเขาทำมาหลายครั้งสำหรับการฝากดวงเนี่ยของเอจักรพรรดิเราลองไปฟังคลิปดูหน่อยฮะ
อาจารย์มั่นใจมากว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ของมงคล บินไปทำพิธีที่อินเดียให้ทั้งหมดสี่ครั้ง สวดทั้งหมดใช้พราหมณ์อาจารย์ตั้งเป้าไว้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ท่าน สวดขั้นต่ำนะครับ ตั้งใจไว้นะครับ ขั้นต่ำ สองแสน จบจริงๆ อาจารย์ตั้งขั้นต่ำในใจของเราคืออาจารย์คือ ห้าแสน จบ หาไม่ได้หรอกครับจโยติลิงศักติปีถะเจ็ดพิธีใหญ่ ไม่มีทางหาได้ด้วย อาจารย์มั่นใจมาก และนี่คือพิธีแห่งชีวิตนะครับ และอาจารย์ได้ทุ่มเทเต็มกำลังเพื่อให้ทุกคนได้ทำพิธีนี้แล้ว โดยที่เราทุกคนสามารถ สามารถ ฝากดวงได้ในราคาหลักร้อยคือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ของมงคลได้ พิธีเจ็ดพิธีใหญ่ได้ ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว รหัสพิมพ์ฝากดวงนะครับ คือรอบนี้คือที่สุดนะครับ แต่ว่าบุตรแห่งเทพรุ่นหนึ่งเนี่ย เขาได้ของมงคลที่ limited มากที่เป็นของพระแม่จริงๆนะครับ แล้วก็ไม่มีให้บูชาอีกแล้ว เขาเป็นรุ่นหนึ่ง เขาเป็นเพราะบุตรแห่งเทพรุ่นหนึ่ง ต่อไปนี้ไม่ว่าอะไรก็ตาม เขาจะได้สิทธิประโยชน์บางอย่างก่อนเพื่อนเสมอนะครับ อาจารย์ต้องบอก อย่างรอบพิธีนี้ถ้าเขามาซ้ำทำพิธีอีกรอบหนึ่งฝากดวงอีกหนึ่งรอบ สิ่งที่เขาได้ของมงคลเขาได้มากกว่า สวดทำพิธีมากกว่า น่าจะเท่าตัวเลยครับ แล้วก็ในโอกาสต่อไปกิจกรรมใดๆต่างๆ บุตรแห่งเทพรุ่นหนึ่ง จะได้รับรู้ข่าวสารก่อนเพื่อน ใครเป็นรุ่นหนึ่งกดหนึ่งนะครับ ตั้งใจห้าแสนจบพอเวลาจริงได้ล้านจบแน่ๆ รอบที่แล้วทุกคนรู้ไหมว่าชุดพิธีที่สี่ตันตะเทวะอ่าตันตะเทวี ตั้งเป้าไว้ที่สามแสนจบ แต่โมฮานอัปเดตล่าสุดนั่งนับกับท่านพราหมณ์เพราะตอนแรกตั้งท่านพราหมณ์ตั้งเป้าไว้สามร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ แต่รวมแล้วเป็นหกร้อยยี่สิบเอ็ดสรุป ตันตะเทวีรอบที่แล้วสวด ตันตะเทวาเสรวาธรรมไปทั้งหมด เจ็ดแสนจบนะครับ เจ็ดแสนจบนะครับ และรอบนี้เนี่ยอาจารย์ตั้งใจว่า ขั้นต่ำในใจนะจริงๆแจ้งไว้ก่อน สองแสน แต่ขั้นต่ำในใจของอาจารย์คือสวดให้ทุกคน ห้าแสนจบ หนุนบารมีให้กับเราให้กับดวงเราทุกคนเนี่ยนะครับตั้งเป้าไว้ที่ห้า สองแสนแต่ว่าในใจคือ ห้าแสน แต่จริงๆอาจารย์ว่าถ้าอาจารย์รวบรวมท่านพราหมณ์นักบวชครูบาอาจารย์ได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าท่านมีล้านจบแน่
นี่ฮะคุณผู้ชมเป็นไงฮะลองตัดสินกันหน่อยคอมเมนต์กันหน่อยว่าวิธีการฝากดวงวิธีการของเขาการพูดเนี่ยต้องบอกว่าเยี่ยมยอดและ production ในการทำคลิปของเขานะคือมีกล้องเนี่ยทุกจุดและภาพที่ออกมาโอ้โหมันดูยิ่งใหญ่อลังการมากคุณผู้ชมซึ่งทีนี้อยากจะให้ไปดูประวัติสักนิดหนึ่งนะฮะเอาแบบย่อๆนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเอจักรพรรดิคนนี้เนี่ยเขา คือต้องบอกว่าในจุดเริ่มต้นเนี่ย เขาไม่ใช่คนร่ำรวยนะคุณผู้ชมและเขาเนี่ยทำธุรกิจก็คือนีออนไว้หรือว่าสบู่นีออนที่เรารู้จักต้องบอกว่าในเขาเนี่ยต้องบอกว่าในการทำธุรกิจเนี่ยต้องบอกว่าเป็นขายออนไลน์เป็นหลักนะฮะและก็มีในการจำหน่ายทั่วประเทศตั้งแต่ปี สองห้าหกศูนย์ ทำให้ยอดเขาตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชม จากปัจจุบันเนี่ยขายได้สองร้อยล้าน กลายเป็นสี่ร้อยล้านเนี่ยต่อปีเลยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าผลงานเขาเนี่ย มากมายและเรื่องราวที่เขาไปเกี่ยวข้องจนมาเป็นอาจารย์สายมูก็อย่างที่ผมบอกก็คือหลังโควิด สิบเก้า นั่นเองแน่นอนว่าเอจักรพรรดิชื่อนี้ ไม่ได้เพิ่งปรากฏในหน้าสื่อแต่ก่อนหน้านี้ปีที่แล้ว เคยปรากฏมาแล้วนั่นเองคุณผู้ชมทีนี้ มันมีข้อมูลอีกนิดนึงนะซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่ท่านเปาโพสต์ก็ต้องบอกให้ความเป็นธรรมกับคุณเอจักรพรรดิเขาด้วยว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวและต้องบอกว่า เขาเนี่ยอาจจะทำมาหากินโดยสุจริตโดยใช้ความเชื่อเป็นแกนนำหรือว่าเป็นสิ่งเนี่ยนำทางหรือไม่อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาแต่ล่าสุดเนี่ยท่านเปาก็โพสต์นะคุณผู้ชมและคนเนี่ยก็ไปคอมเมนต์เนี่ยกันค่อนข้างเยอะก็คือท่านเปามีการโพสต์ว่า เรื่องมันมีอยู่ว่าผู้วิเศษคนที่สามตอนนี้เนี่ยกำลังถูกตำรวจเพ่งเล็งอย่างหนักเจ้าตัวก็น่าจะรู้แล้วว่าสิ่งที่ทำเนี่ยอีกไม่นานจะกลายเป็นข่าวใหญ่หลังมีการประเมินความเสียหายเนี่ยพุ่งกว่าเจ็ดร้อยล้านต้องบอกว่าอดีตเนี่ยคุณผู้ชมก็คือหมอกระเป๋าค่าดูดวงเนี่ยหลักร้อยไต่ไปจนถึงระดับเป็นหลักแสนหลักล้านต่อครั้งด้วยการเสริมชะตาบุญทองคำมีทั้งนักธุรกิจดารานักการเมืองศรัทธากันค่อนข้างวงการ ลงหลงเนี่ยทุ่มเททั้งเงินทั้งทองถวายเพราะความเชื่อว่าชีวิตจะปังแต่สุดท้ายเนี่ยรู้ตัวอีกทีเงินปลิวเนี่ยหายเป็นสิบล้านจุดขายของผู้วิเศษรายนี้คือทำตัวเนี่ยราวกับเจ้าต้องมีคนกางร่มปูพรมให้เดินศิษย์เนี่ยก้มกราบ และยังมีผ้าเนี่ยให้เหยียบก่อนที่จะนำไปบูชาต่อซึ่งคนคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมท่านเปาบอกว่าจะมีคนออกมาแฉแล้วก็แจ้งความด้วยตนเองเป็นถึงระดับเศรษฐีใหญ่ด้วยซึ่งท่านเปาเนี่ยบอกว่าไม่เกินสัปดาห์นี้ความจริงเนี่ยจะถูกเปิดโปงอย่างแน่นอนฟันธงให้คุณผู้ชมเลยจากโพสต์ของท่านเปาตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่คุณเอจักรพรรดิแน่นอนฮะไปดูเพจบิ๊กเกรียน บิ๊กเกรียนเนี่ยมีการเปิดข้อมูลชัดเจนนะผู้ชมว่าผู้วิเศษคนที่คนเนี้ย คือใครกันแน่แต่บอกเลยว่าข้อมูลจากท่านเปาตรงนี้ ไม่ใช่เอจักรพรรดิคุณผู้ชมนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่มาอัปเดตกันและมาให้อัพคือต้องบอกข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้ชมว่าเอจักรพรรดิเนี่ยเขาเป็นใครเขาทำอะไรบ้างและธุรกิจเนี่ยในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขากลายมาเป็น อาจารย์ในสายมูได้ไงแม้มันจะดูไม่ make sense คุณผู้ชมเพราะต้องบอกว่าเขาจากนักธุรกิจเนี่ยจากอาจารย์คือจากคนขายสบู่กลายมาเป็นเนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นอาจารย์สายมูแบบนี้มันก็ดูแปลกประหลาดไปนิดนึงและแน่นอนว่าคนเนี่ยก็มีการเชื่อและก็มีการถามคอสว่าการฝากดวงไปอินเดียเนี่ย เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ก็ต้องบอกว่ามีคนฝากไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันครับผู้ชมต้องตามกันต่อในสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องราวของผู้วิเศษว่าจะเป็นใครกันแน่ที่จะเป็นคนที่ตามรอยเนี่ยหมอบีทูตสื่อวิญญาณนั่นเองฮะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ